ทำไมยิ่งเครียดยิ่งปวดวันนี้มาดูกันค่ะ มีงานวิจัยหนึ่งค่ะที่ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เขาบอกไว้ว่าเวลาที่เราเครียดนะคะ สมองนะคะจะเปิดระบบสู้หรือว่าหนีทันทีค่ะ เพราะว่ามันเรียกว่าการเปิด fight or flight mode นั่นเองค่ะ Sympathetic Nervous System นะคะ เป็นระบบประสาทอัตโนมัติ ที่จะตอบสนองนะคะ ทุกครั้งที่เราอยู่ใต้ภาวะที่กดดันนั่นเอง เวลาเราเครียดนะคะ ระบบประสาทอัตโนมัตินี้ค่ะ ก็จะตอบสนองนะคะ ด้วยการที่เกร็งกล้ามเนื้อขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะพร้อมรับภัยนั่นเอง ผลของมันนะคะ ก็คือเวลาที่เราเครียดบ่อยๆเข้านะคะ กล้ามเนื้อก็จะเกร็งแบบไม่รู้ตัวค่ะ และกล้ามเนื้อนะคะก็จะชินต่อการหดเกร็งมากเรื่อยๆค่ะ จากงานวิจัยนะคะ พบว่า สี่สิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของผู้ที่มีความเครียดสูง มักจะมีระดับคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนความเครียดสูงกว่าปกติค่ะ นักวิจัยนะคะยังบอกอีกค่ะว่าการที่มีระดับคอร์ติซอลที่สูงนะคะ ส่งผลให้เรานะคะมีการเจ็บปวดที่มากกว่าคนอื่นค่ะ แปลว่าร่างกายเรานะคะจะตอบสนองต่อความเจ็บปวดมากกว่าปกติ ดังนั้นนะคะ สรุปง่ายๆเลยค่ะว่าเวลาเราเครียดนะคะ กล้ามเนื้อเราก็จะเกร็งขึ้นมานะคะ เพราะว่าร่างกายนะคะ ตอบสนองว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองนั่นเองสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่มีปัญหาปวดเรื้อรังตามร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดไมเกรนนะคะ ปวดคอบ่าหรือว่าปวดหลังล่าง โดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ เราจะทำยังไงดีนะคะ กับความปวดของเรา อย่างแรกนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็ต้องหาช่วงเวลานะคะ ที่เราสามารถพักเบรกได้จากการทำงาน พักสมองผ่อนคลายนะคะ ไปทำสิ่งที่ชอบนะคะ เพื่อทำให้ระดับความเครียดของเราไม่สูงจนเกินไปค่ะ ข้อสองค่ะ หารูทีนนะคะ ที่จะยืดกล้ามเนื้อค่ะ หรือว่าออกกำลังกายเบาๆนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะ สามารถมาลองการฝังเข็ม ครอบแก้ว หรือว่าการอบตัวด้วยสมุนไพร ก็เป็นการคลายกล้ามเนื้ออย่างดีเลยค่ะ หากใครนะคะมีอาการปวดเรื้อรังนะคะ พร้อมกับมีความเครียดสูง สามารถลองทำตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ